ทดสอบกล่อง สี่ จี เก้าสาม นะครับ กล่องซีเดีย ตัวนี้จะเป็นสายไฟไปคอยจุดระเบิด สูบหนึ่งกับสูบสี่ ตัวนี้สองกับสามนะครับ ทดสอบดูถ้าสัญญาณ ถ้ามีสัญญาณแบบนี้คือใช้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสูบหนึ่งกับสูบสี่ ทดสอบดูใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบคอยอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นสูบสองสูบสามนะครับ ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณนะครับ ก็ใช้ไม่ได้ ตัวนี้ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เดี๋ยวซ่อมเสร็จจะทดสอบให้ดู กล่อง สี่ จี เก้าสาม ซีเดีย ได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ต่อสายไฟทดสอบดูนะครับ อาการก็คือไฟไปคอยแค่ชุดเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Duo Coil คอยสองตัว เดี๋ยวจะใช้สโคปจับ ป้อนสัญญาณแล้วใช้สโคปจับนะครับ สูบหนึ่งสูบสี่สูบสองสูบสามก็ตัวนี้นะครับ ทั้งสองเส้นนี้ ถ้าทำงานทั้งสองตัวตัวนี้ ไปใส่ในรถไฟคอยออกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองป้อนป้อนไฟดูนะครับสัญญาณออกทั้งสองชุดแล้วนะครับ ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง ป้อนสัญญาณไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวจะทดสอบกับคอยจริงเลยนะครับ ว่าจะออกทั้งสองชุดหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าต่อในรถแล้วไฟไม่ออก ทดลองดูชุดที่หนึ่งนะครับไฟออกปกตินะครับ สูบหนึ่งสูบสี่ตัวนี้สูบสองสูบสามลองดูนะครับ ออกนะครับ ไปใส่ในรถต้องออกนะครับ สัญญาณก็มาตลอด ผ่านครับผม